ในฝั่งยูเครนเองนั้นเขาก็ต้องการจะมาเสริมกองกำลังป้องกันภัยอากาศในภูมิภาคตรงนี้นะครับ แต่ด้วยตำแหน่งการติดตั้งระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนั้นมักจะถูกล็อกเป้า หรือถูกโจมตีโดยเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียที่มาจากทางทะเลเนี่ยก็ถือว่าบ่อยครั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อนะครับข่าวนี้ก็เรียกว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ของหน้าข่าวครับที่ไม่เคยมีการปรากฏมาก่อน เมื่อประมาณวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับมันเป็นเหตุการณ์จริงครับที่เครื่องบินสเตลล่องหน ซู ห้าสิบเจ็ด ในฝั่งรัสเซีย ก็บุกเข้าไปทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนจนได้รับความเสียหาย ทีนี้เมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันปรากฏขึ้นมาครับก็เลยมีการตกเป็นข่าวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับทีนี้จากการรายงานที่มาจากแหล่งข่าวรัสเซียนะครับเขาก็บอกว่าเครื่องบินแบบ ซู ห้าสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่มีความทันสมัยที่สุดแล้วครับของกองทัพอากาศรัสเซีย ได้มีการถูกส่งเข้าไปจัดการกับระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรุ่นหนึ่ง ที่มีชื่อว่า เอ็ม ไอ เอ็ม สองสาม Hawk ผู้ผลิตก็มาจากอเมริกา ระบบนี้นะฮะได้มีการถูกจัดส่งให้แก่ยูเครนเนี่ยนะฮะโดยรวมๆแล้วเนี่ยหลายระบบแล้ว ทีนี้จากการรายงานล่าสุดเขาก็บอกว่าเหตุการณ์การโจมตีดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์โดยเฉพาะพื้นที่ทางใต้ของยูเครน สื่อที่ได้มีการออกมารายงานนั้นก็มาจากบัญชีเทเลแกรมครับในฝั่งรัสเซียที่มีชื่อว่า Fighter Bomber ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า สื่อรายนี้นะครับก็จะมีความเชื่อมโยงโดยตรงต่อกองทัพอากาศรัสเซีย ก็ได้มีการออกมายืนยันว่าเครื่องบินแบบ ซู ห้าสิบเจ็ด นั้นมีส่วนร่วมครับในการเปิดปฏิบัติการการโจมตีครั้งนี้แต่ก็ไม่ได้มีการระบุสถานที่ชัดเจนว่า ไปโจมตี บริเวณตรงไหน แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ ซู ห้าสิบเจ็ด เนี่ยมันมีการบุกเข้าไปโจมตีระบบ เอ็ม ไอ เอ็ม สองสาม บริเวณใกล้เคียงหรือว่ารอบๆพื้นที่ของเมืองท่าโอเดสาครับ ทีนี้รายงานเบื้องต้นก็ได้มีการออกมาระบุว่า กองทัพยูเครนนั้นได้มีการนำระบบป้องกันภัยอากาศแบบฮอกนะฮะ ซึ่งถือว่ามันก็เป็นรุ่นที่มีความล้าสมัยอยู่บ้างพอประมาณ นำมาเพื่อการปกป้องพวกเรือบรรทุกสินค้า ในฝั่งยูเครนเองนั้นเขาก็ต้องการจะมาเสริมกองกำลังป้องกันภัยอากาศในภูมิภาคตรงนี้นะครับ แต่ด้วยตำแหน่งการติดตั้งระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนั้นมักจะถูกล็อกเป้า หรือถูกโจมตีโดยเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียที่มาจากทางทะเลเนี่ยก็ถือว่าบ่อยครั้ง ทีนี้การโจมตีในวันนั้นนะครับก็ได้รับรายงานว่า สามารถบุกเข้าไปทำลายแท่นปล่อย เอ็ม ไอ เอ็ม สองสาม ได้ถึง สอง แท่นยิง แล้วก็สามารถบุกเข้าไปทำลายสถานีควบคุม เอ็ม เอส ดับเบิลยู เก้า ได้หนึ่งแห่ง การโจมตีในวันนั้นก็ก่อเกิดไฟไหม้ ก็มีหลักฐานนะครับ ปรากฏเป็นภาพ ออกมาว่ามันเกิดไฟไหม้จริงๆครับ ทีนี้เรื่องของระบบฮอคเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่ามันเป็นระบบกึ่งเคลื่อนที่นะ แต่มันไม่มีเครื่องยนต์ครับในการขับเคลื่อนตนเอง มันต้องอาศัยนะครับ เช่นพวกรถยานยนต์เนี่ยนำพามันไป ระบบฮอคนั้นก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับย้ายตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องอาศัยศูนย์ควบคุมที่มีความซับซ้อนในการเข้ามาควบคุมและติดตามเป้าหมายรวมถึงการยิงขีปนาวุธนะครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ ระบบ เอ็ม ไอ เอ็ม สองสาม ฮอคนั้นมันมีความล้าสมัย แต่ผู้ผลิตนะครับก็ทำการอัปเกรดตลอดมา จนทำให้ความสามารถของมันนั้นก็ถือว่าพอประมาณ แต่ถ้าหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับ ความทันสมัยของเครื่องบินแบบ ซู ห้าสิบเจ็ด แล้วมันคนละเรื่องครับ ซู ห้าสิบเจ็ด เนี่ยมันก็มีข้อดีครับในแง่ของการเป็นเครื่องบินสเตลล่องหน ลดการตรวจจับได้ เรดาร์ที่มาจากระบบ เอ็ม ไอ เอ็ม สองสาม นั้นมองว่าอาจจะเป็นเรดาร์รุ่นเก่าครับ ที่ยังคงไม่สามารถมาตรวจจับเครื่องบินขับไล่ล่องหนได้ มันก็เลยมีปัญหาในการตรวจจับและล็อกเป้า ซู ห้าสิบเจ็ด ก็เลยเป็นเหตุทำให้เครื่องบินแบบ ซู ห้าสิบเจ็ด นั้นก็สามารถบุกเข้ามาโจมตีได้อย่างง่ายดาย นอกเหนือจากนี้ ซู ห้าสิบเจ็ด นั้นยังได้มีการติดตั้งขีปนาวุธขั้นสูงครับ ก็จะเป็นแบบอากาศสู่พื้นรุ่น เค เอส ห้าเก้า สามารถที่จะทำการโจมตีเป้าหมายได้ตั้งแต่ในระยะไกลนะครับ เพราะฉะนั้น ระยะของระบบฮอคเนี่ยมันก็เข้าไม่ถึงอยู่แล้วครับ เค เอส ห้าเก้า เนี่ยนะครับมันสามารถยิงได้ไกลถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร แต่ว่าระบบฮอคเนี่ยนะครับเต็มที่เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อย มันก็เลยเป็นโอกาสให้ขีปนาวุธ เค เอส ห้าเก้า บินต่ำครับ บินหลบหลีกจากเรดาร์ของฮอคแล้วก็เข้าสกัดกั้นด้วยความเร็วสูงและบินต่ำ ซู ห้าสิบเจ็ด นั้นเป็นเครื่องบินสเตลยังไม่พอครับ มันได้รับการออกแบบมาเพื่อการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ ก็สามารถไปรบกวนหรือไปสร้างความสับสนให้แก่เรดาร์ของศัตรูได้ โดยเฉพาะระบบฮอคซึ่งเป็นระบบเก่า อาจจะยังไม่มีมาตรการในการป้องกันนะครับประสิทธิภาพที่มาจากเครื่องบินแบบ ซู ห้าสิบเจ็ด นับตั้งแต่ที่รัสเซียนั้นมีการเปิดฉากบุกยูเครนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนมาถึงเดือนตุลาคมของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ยูเครนนั้นก็ได้รับมอบระบบป้องกันภัยอากาศแบบฮอค เอ็ม ไอ เอ็ม สองสาม เนี่ยนะครับหลายระบบแล้ว ซึ่งระบบนี้ครับส่วนใหญ่ก็มาจากสเปนและอเมริกา แต่ว่าสเปนเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริจาครายสำคัญ แล้วก็ส่งมอบระบบฮอคทั้งหมดแล้วครับก็คือ สิบสอง ชุด ซึ่งในช่วงแรกครับสเปนเนี่ยก็มีการจัดส่งมาถึง หก ชุด และต่อมาครับก็มีการจัดส่งเพิ่มเติมอีก หก ชุดในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นของอเมริกาครับ อเมริกาเนี่ยก็จะมีการไปขอซื้อ หรือแม้แต่การโยกย้ายระบบฮอกที่มันมีการปลดประจำการแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มาจากไต้หวันฮะ ส่วนประเทศอื่นๆนะครับที่มีการเข้ามาสนับสนุนเนี่ยโดยตรงก็จะให้ข้อมูลในเชิงเทคนิค และอำนวยความสะดวกในการปรับปรุง หรือว่าการขนส่งระบบเก่าเหล่านี้มาอย่างยูเครน แม้ว่าจำนวนที่แน่นอนของระบบฮอกนั้นที่มีการถูกส่งให้แก่ยูเครนอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างเล็กน้อย ก็ในแง่ของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางระบบนั้นก็ไม่ได้มีการเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชน แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะท่านผู้ชม ผู้บริจาครายใหญ่ก็คือสเปนกับอเมริกาแน่นอนครับ ระบบฮอกเนี่ยถูกมองว่าเป็นระบบป้องกันภัยอากาศพิสัยกลาง ซึ่งการมาของระบบฮอกนั้นก็ถือว่ามันมาเพื่อการเสริมเติมแต่งนะครับ ระบบป้องกันภัยอากาศที่มีอยู่แล้ว เช่นเนแซม หรือแม้แต่ ไอ ริส ที และก็แพทริออตนะครับ เพื่อต้องการลดช่องว่างที่มาจากการโจมตีที่มาจากฝั่งของรัสเซียโดยเฉพาะโดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธตัวสำคัญนะครับที่มาจากฝั่งรัสเซียนั่นเอง หากว่าเราย้อนไปครับเมื่อหลายปีก่อน ระบบ เอ็ม ไอ เอ็ม สองสาม Hawk นั้นก็ถูกพัฒนาขึ้นมาครับ จากบริษัทอเมริกา มันมีการถูกสร้างกันมาตั้งแต่ในทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งในช่วงเวลานั้นครับ ระบบ Hawk เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อการโจมตีเป้าหมายขนาดใหญ่ ในระดับเพดานปานกลาง ก็คือพวกเครื่องบินต่างๆนั่นเองตั้งแต่เครื่องบินขนาดเล็กจนถึงเครื่องบินขนาดใหญ่ มันมีประสิทธิภาพสูงครับในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งห้วงเวลามันก็ผ่านไปครับ บริษัทผู้ผลิตนั้นจึงได้มีการอัปเกรด จากรุ่น เอ็ม ไอ เอ็ม สองสาม เอ ให้กลายเป็น เอ็ม ไอ เอ็ม สองสาม บี